วันนี้เราจะพามาดูสายปิงปองที่เราทำ กันไว้ ว่ามันใช้งานได้ไหมอันดับแรกเลยขั้วที่เราบัดกรีนะครับ เราก็ใส่หลอดเข้าไปอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาเทส ก็ ต้องลองดูนะครับนี่เดี๋ยวเสียบให้ดูนี่นะครับเสียบเข้าไปแล้ว อ่า อันนี้เสียบสายไฟเข้าไปปลั๊กมันหลวมนะครับมันไม่ใช่หัวปลั๊กมันจะเป็นแค่สายเสียบเข้าไป ก็จะติดแบบนี้เลย อันนี้ก็ยังทำไม่ครบนะครับเดี๋ยวจะสุ่ม ให้ดูว่าอันนี้ที่เราทำ ผมก็ยังไม่ได้เทสเหมือนกันนี่มาเทสให้ดู เนี่ย คือติดขั้วที่เราทำนะครับเมื่อกี้นี่เราดึงสายมา ก็ถ้าเราต่อสายตามสเปคที่ว่านะครับมันก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าขั้วเขาปกติมาดี แบบสายไม่ขาดในตรง นี้ถ้าเราคือเลือก ร้านขายขั้วที่ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับ ก็จะสะดวก คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ แต่เป็นบางขั้วนะครับเคยเจอเหมือนกันเคยซื้อเข้ามาแล้ว ของใหม่แต่ใช้ไม่ได้นะมันจะขาดตรงนี้ซึ่งเกิดจากการผลิตจากโรงงานเขาย้ำมา อาจจะไม่ถึงกันซึ่งมันไม่ได้คุณภาพนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีเลือกซื้อนะครับก็ต้องดูด้วยขั้วปิงปองวิธีเลือกซื้อนะครับ ก็ต้องดูนะข้างในเป็นสนิมง่ายไหม ดูเป็นสปริงหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่กับซื้อกับแม่ค้าพ่อค้าที่เราเคยซื้อขายนะครับจะค่อนข้างจะโอเคกว่า โดยการสุ่มซื้อนะครับซื้อผิดชีวิตเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับวิธีการเลือกซื้อ นะครับขั้ว ไฟปิงปอง ก็นำมา บอก เพื่อนๆนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะหาขั้วปิงปองมาใช้ ก็ต้องเลือกขั้ว ดูให้มันใช้งานได้แล้วก็ราคาก็พอฟังเหมาะสมนะครับอันนี้ผมก็ซื้อมาเจ็ดบาทนะครับนี่ใช้ได้ ก็ซื้อจากกับคนที่เคยซื้อประจำนี่ค่อนข้างจะไว้ใจและมั่นใจได้นะครับ อันนี้เจ็ดบาทก็ถือว่าคุณภาพก็โอเคสายไม่หลุดง่ายครับ คลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้วิธีการเลือกซื้อขั้วไฟปิงปอง อันนี้ลองเทสแสงให้แล้วว่าติดนะครับค่อนข้างจะใช้ได้ทุกอันเลยยังไม่เจออันเสียนะครับซื้อมา มีเยอะอยู่ ผมซื้อมาเยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็สั่งมาเพิ่มอีกนะครับยังมาไม่ถึงสั่งมาอีกประมาณแปดร้อยขั้ว ก็จะเอามาทำไฟปิงปองให้ได้สัก ห้าร้อยเมตร ครับตอนนี้ก็ในกล่องนี้แค่สองร้อย สองร้อยขั้วนะครับได้แค่หนึ่งร้อยเมตร ก็สั่งมาเพิ่มอีกสี่ร้อยเมตร เพื่อไว้รองรับงานนะครับ มามันไม่พอใช้งานนะครับอันนี้จะมาติด นะครับนี่วิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับ ไปดูการทำในคลิปที่แล้วได้นะครับ หลังทำแล้วเราก็มาเทสดู นี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับเหลืออีก อันนี้เส้นหนึ่งอ่ะยาว ยี่สิบห้า เมตร ก็เหลืออีกสัก ประมาณห้าขั้ว ห้าหกขั้ว จะเสร็จ ครับ ประมาณนี้เลย สายก็ใช้เป็นเบอร์ สองจุดห้า นะครับสองคูณสองจุดห้า ใช้ทีเดียวแบบซื้อให้มันจบทีเดียวยาวๆนะครับ ถ้าเราประหยัด ไปใช้สายเส้นเล็ก ถ้าเป็นสายเส้นเล็กมันจะโดนใช้ไปนานๆ สายทองแดงจะผุและขาดในนะครับ แนะนำเป็นสายเบอร์ สองจุดห้า ซื้อทีเดียวใช้ยาวๆกันไปเลยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ